อ้าวพี่น้อง สวัสดีเนี่ย
สวัสดีป้าลุง
ได้เวียกเลยเด้อพี่น้องเด้อได้เวียกใส่ลานผลเหือย่อยเหือหยั่งพี่น้องเอ้ย เขาก็มีแนวปรับ อิหยังก็ปรับขวัญเพิ่นก่อนปรับขวัญเพิ่นอีดเพิ่นเมื่อย หยุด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 เลย อันนี้ของน้องเจ้า ของเจ้า อันนี้ของเจ้า อืมอันนี้ของเอ้ยลุงอันนี้ของเอ้ยลุง ของเอ้ยลุงอันนี้ลูก เจ้าก็มีแล้วนี่เด้นมนี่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 คนละถุง หรือสิเปลี่ยนบ่สันเอาเปลี่ยน มา มาให้เอื้อยอันนี้ ซื้อไข่มาสู่ลูกกินพี่น้องเพราะว่า ข่อยสะสางนะมันงำเฮือนพี่น้องเอ้ย งำเฮือนแห้งอานางลุงอันนี้เพิ่นสิผัดกะเพราเลยให้สู่น้องเพิ่นกิน นางลุงเมื่อวานเนี่ยเพิ่นก็ผัดกะเพราสู่น้องกินขนมเจ้านมเปรี้ยวเจ้าเอาลูก ได้เวียกได้หลานชายข่อยพี่น้องเอ้ย เออเก็บลูกเก็บเออกวดสกตาแล้วไปเทคุณเด้อลูกเด้อ ให้มันแปลนให้ป้า อืม ปัดดีๆกว่าปัดแนวใดปัดไม่พอป้ากะฮักเบิ่เลยปัดแนวนั้น มันยังมันยัง อืมหมอนี่แกะแม่แกะนมมาสิ แม่แกะนมเอา โล่งเด้พี่น้องเอ้ยนี่เด้แฟนนะมีแสงเข้ามาแน่ ตัดต้นไม้ต้นตอก ดินตอนนี้เขาก็ ตัดเบิดแหละต้นไม้ เขาสิมาปลูกเฮือนใส่แล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นแม่น้อยแฟมิลี่ก็ยังปัดเฮือนบาบาบอยู่ ยังไม่ได้อาบน้ำมาทางนั้นกะ ยัง โล่งยังว่าแสง คือว่าแนมเห็นเฮือนข่อยแน่เนาะบัดนี้เนาะเฮือนอยู่ทางหลังหมู่ ปลูกเฮือนเสือมันบ่งามเท่าต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้บ่มีต้นไม้ก็แป้นเออเติดซ้ำสิแป้นเฮือน บัดผู้มีต้นไม้เพราะว่าตัดอยู่คูปีพี่น้องเลย ได้เสียเงินจ้างก็เจ้าตัดต้นไม้ต้นตอก เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลูกพัด มื้อนี้เด็กๆหัน บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย หยุด แบบอันขาดอันอิหยังเกาะเขาเอิ้นนะ โอ้ยเอิ้นอิหยังวะเว้าบ่เป็น มื้อไหนฮู้ ก้อนมงหน่อไม้เรา โล่งแล้วพี่น้องมันใบมันนี่มันสีกับสังกะสีแล้วมันหล่นลงมาใส่สังกะสีเห็ดให้สังกะสีข่อยหัว อ้าตัวตัดผัดทิ่มไว้อยู่เทิงบ่ได้แล้วกิ่งนะ โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้นั่นนี่ต้องเอิ้นมาเอาออกเลย เสียเงินจ้างนะเห็ดสุรีสุร่ายได้นี่ได้ เออโอ้ยเก่งแท้หลานชายข่อยนี่ อันบอนบอนลูก เจ้ากวดต้อมมาไว้พี่เลยลูกเอ้ยเจ้าบ่ต้องกวดใส่ถังลูกเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาป้าสิสอนวิธีกวด นี่นี่ นี่นี่เบิ่งนี่กวดนั่นนี่เด้อลูกเด้อ
โดย
เจ้าบ่ต้องเฮ็ดข่มจังซี่เด้อลูกเด้อ เจ้าคอยกวดจังซี่นี่ นี่ให้คอยเฮามันก็บ่ฮักเด้อลูกเด้อ
โดย
นี่เอาใช้จะมาเฮ็ดเบิ่งดูบัดนี้ คอยปัดไปมันก็ไปใบไม้มันเบาๆหนูลูก เออนั่นนั่นแหละ อืมปัดไป นี่นั่นแหละว่าซอยป้า ยังตัดยังไม่ได้เบิดพี่ยังทางพี่อีกงำพี่น้องเลย งำขึ้นเบิดต้นพูต้นนี้ยังขอกระล่ามขึ้นนี่เบิดเลย ขันสิตัดทิมก็จะได้จังหนึ่งอยู่ ให้มันงำมันไปเลย อืมยังอยู่หน้าบ้านมันเนี่ย จ้างแสนหนึ่ง <laughs> บอกน้องชายบอกตาทำมาตัดให้สงสัยคนลืมบอกสุกแล้วลูก พาน้องกินมานี่กินข้าวสวยเลย พาน้องกินข้าวซะ อยากได้ไข่ดาวก็ทอดเอาเด้ลูกไข่ดาวลูก พาน้องกินข้าวเด้อได้เป๊ปซี่ก็มีเด้อทาวอนเด้อ เป๊ปซี่ น้ำแข็งเลยป้าซื้อมาแล้ว นี่ยังอยู่หน้าบ้านพี่น้องคือว่าใบอันต้นบักเดือพุทธวันนี่แหละ มันงำมาพี่มันให้มันมีแสงแดดเข้ามาเนี่ยเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็ยามันเถอะ มันอยู่โซนทางพี่ เมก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  อ้าวกวดลูกกวด อืม เด้ผักของเฮียนกับป้าก็ได้ย้อนได้ใส่แล้วเด้ลูกหลานก็ได้ พอได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ ให้ข้าวต้มขนมเขาแก้เมื่อย น้ำแป๊บสอกเป๊ปซี่เนาะบักหลานเนาะ ใบตองนี่ก็ลากออกไปนอกเด้อลูกเด้อ เออเอาไป ตัดไปละเอาไปผุนเอาไปอันสวน ดินบ้างผุนเด้อลูกเด้อ อืมขยันได้ผุนผู้พับโลดเห็นว่าอ้วนแนวนี้ก็ดี ค่าค้นค่าอันนั้นนั้นเราบ่ได้จับของถ่ายหลานให้ เอฟ ซี เบิ่ง ใส่ก็แล่นปุ๊บปั๊บแล้วได้ป้าเอิ้น มาเฮ็ดเวียกให้ป้าแน่ แล่นปุ๊บปั๊บมาโลด เท่าบอล งำต้นหมากหมี่เบิดเลยบ่เป็นหมากเป็นเอียง อยู่ในนี่นะพี่น้องค่ะใครทำจักบ่หุมบ่สิถิ่มใสๆเนาะพี่น้องเนาะก็เลยถิ่มลงหั่น มันบ่มีอันนั้นดินนั่นก็เจ้าบ่ได้อยู่ ในบางนี่นะพี่น้องเลยล้มหมดคนผู้ใดผู้ ผู้ ผู้ใจจอยนะล้มเลยแหละคันหมุนเขานี่คันบ่ค่าขี้เหงื่ออยู่ในนี่ได้ อืม บ่ได้ก่ออัน ปูนอัดขึ้นเนาะ อีกแล้วได้เสียเงินอีกแล้ว หาจ้างคนอีกแล้ว เออนั่นน่ะแล้วลูกปัดมันหล่อนๆเด้อลูกเด้อ นั่นแล้วนี่ดิ พอได้ใส่ลูกหลานกะ อืม อันนี้ก็กงว่าสิขังแมวแมวได้ลูกอะไรพี่น้องง่ายมันมาอยู่นี่แต่มันบ่มา มันบ่มามันอยู่บ่อนเก่ามัน อยู่หมองมันเกิดใหม่ๆนะ ง่ายมาพี่แล้วเพิ่นบ่อยู่แมวฮะกะเด้ แม่เจ้าคือบ่ไปกินข้าวน้ำเอื้อยฮะ บอนเจ้ากินข้าวแล้วลูก
อืม
ฮะ
อืมกินกับหมกปลา
กินกับหยังเกาะ
หมกปลา
มกปลาแม่เจ้าเห็ดมกปลา
บ่บ่ซื้อเอา
ซื้อเอาเออ อืมปัดไปลูกปัดไปให้มันแปลนเด้อ น้ำมันแห้งแล้วมันเบิดฝนแล้วไฟแหน่แล้ว เอา หลานชายขอพี่น้องให้มันแปลนเด้อ แปลนแล้วน้ำพุนี้โล่งเลย มองตากผ้ากันยกไปทางพุ่น พอได้อันนี้เนี่ยโล่งมองขี่รถเขามาแล้วมาจอดพี่ มันเริ่มแห้งเลยเด้ คือว่าแปลนหูแปลนตาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะทางหลังบ้านก็ดี บกบ่เหือยุงก็บ่ซุ่ม โอ้ย นอนขี้ดื้อน้อยอันนี้ ยังสิได้ส่วนทานอันนี้ออกอยู่
ไปสิกวาดลงไปลงเลยกัน
เออกวดไปลูก เออแนวนั่นแหละจะกินแล้วบ่นมฮะ
นั่งบ่เห็น
อ้าวนมเล็กตะซอยเจ้าหาลูกอยู่ใส่
บ่บุ
อืมเอาใส่ถุงไว้ขนมแหละ เอาไว้ไปปั้นน้องกินน้ำเด้อ อีหยังบอลลูก
บ่แล้วเดี๋ยวบ่เวียกของเฮาสิเฮ็ดเฮ็ดของเฮาสิเฮ็ดเอาขนมให้น้องเฮา
โอ้แล้วแล้วลูกเอ้ยขอบใจบักหลาหลายๆแล้วแล้วกินและนมหัน เจ้าคือบ่ดูดกินนี่โลดโอ้ใส่น้ำแข็งกินอีก เอาขนมมาต้อนน้องไป หอบเมื่อน้ำหมากกระถินนี่ไปให้แม่มึงแกะใส่ตู้เย็นนะไว้ เอาไปนี่ เอาไปจะครึ่งหนึ่งไป หอบไปนี่
เป็นเอาโซเอาตอกล่างก่อน
อืมเอาจอกไปล้างก่อนอิ่มแล้วบ่นางจ่อยอันนั้นนะ กินข้าวนะ น้องลุงเอ้ย เบิ่งในเด้อตู้ซักผ้าเด้อซักผ้าเด้อลูกเด้อ โอ้ยังบ่ได้แล้วง่ายดอกนี่อีแม่ก็เอิ้นให้ไปแกงหน่อไม้อยู่จักสิแนวใดอยากเมียนเฮือนมันสะอาดสะอ้านก่อนยันสิโทรบอกละเด้อยันบ่ได้ไปนี่ พี่น้องเอ้ย แป้นหูแป้นตาละใครแน่หกอันนี้เดี๋ยวข่อยจักสิเฮ็ดแนวใดกับโซฟานี่เนาะมันบ่เป็นหนังมันบ่เป็นตาสะเทศแล้วไปจูดถิ่มหรือบ่หรือแนวใด จะได้เงินซื้อตั้งหมื่นหาพุ่น เบิด ยังยังบ่ได้สะอาดสะอ้าน ต้องเมียนก่อนพี่น้อง เออเอาข้างได้ก็ได้ลูกเอ้ยจะสิเอาพังได้ก็ได้เอาซ้ำจะเอาไปไหวพุ่นทงยางพุ่นใส่ทงยางก็ได้ไป ใส่ทงข้าวต้มขนมนะใส่ทง แป้นเดะแสงแดดเขาเฮือนข่อยมีแห้งว่าแนม มาเขาจะตัดต้นไม้ต้นตอกแนมเห็นหลังคาเฮือนตัวเองโอ้ยเห็นหลังคาเฮือนข่อยเลยเนาะ เก่ามันหกมันเหือ อืม เอาไป
ว่าอะไรกันเนี่ย
พอบ่ บ่พอกะงามันยังบักหลายๆผู้อยู่หลุมผู้หมากมันนี่บักหลายๆหนึ่ง หมองเจ้าแก่ไม่ไปถิ่มมาลูก อืม ไปแต่ขนมตอดน่องแล้วมัน